ตอนที่ 9 ประตูสุดท้ายก่อนเราจะลืมกัน เส้นทางแห่งเมืองไอริแอนทอดยาวไปในหุบเขาแคบ มีเพียงลมที่พัดแรงกับแสงจันทร์ที่เยือกเย็นเป็นเพื่อนร่วมทาง ภาคีเดินเคียงข้างไอริส เบื้องหลังเต็มไปด้วยผู้คนที่เขารัก เบื้องหน้าคือเขตต้องห้ามของนักวาด สถานที่แม้พงศาวดารแห่งแสงยังไม่กล้าบันทึกเรื่องราวไว้ ข้ารู้สึกเหมือนที่นี่ไม่อยากให้มีใครจำมันได้ ไอริสกระซิบภาคี ยิ่งเดินเข้าไปต้นไม้ก็ยิ่งเบียดกัน เสียงนกก็เริ่มเงียบ และในที่สุด ทั้งสองก็มาหยุดหน้าก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีสัญลักษณ์แปลกๆสลักอยู่ ตรงนี้ละภาคีพึมพำ เขาค่อยๆเปิดสมุดวาด หยิบปากกาออกมา และวาดประตูด้วยมือที่สั่น เพียงเส้นสุดท้ายปรากฏ แสงสีฟ้าซึมออกมาจากลายเส้น เหมือนบางอย่างตื่นขึ้น หลังจากที่หลับไหลมาหลายร้อยปี เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว ไม่ใช่เสียงปีศาจ ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงความคิดของใครบางคน ที่เคยวาดโลกขึ้นมา เจ้าที่ถือสมุดอยู่ เจ้าจะกลับไปจริงหรือ แล้วเด็กสาวคนนั้นล่ะ เธอจะอยู่ตรงไหนเมื่อประตูปิด ประตูที่ภาคีวาดไว้ไม่เหมือนประตูไหนในโลก มันไม่ได้เปิดออกในทันที แต่มันเริ่มดูดกลืนทุกอย่างรอบข้างเข้าไป แรงดึงดูดจากอีกฟากของจักรวาล ไอริสร้อง มันกำลังจะดูดข้าเข้าไปด้วย ภาคีคว้าตัวเธอไว้ แต่ทันใดนั้น ภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ เป็นภาพของเซเลสยืนอยู่ในห้องวาดลับแห่งหนึ่ง กำลังเขียนบางอย่างลงในหนังสือที่ยังไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน หากเจ้าได้อ่านสิ่งนี้ แสดงว่าเจ้าได้ค้นพบความจริงของมิตินี้แล้ว เด็กชายจากโลกที่ไม่มีเส้น จะกลายเป็นผู้ลบหรือรักษาโลกของเราไว้ ภาคีเข้าใจทันที สมุดของเขาไม่ใช่แค่สมุดวาด แต่มันคือปากกาของเส้นเวลา สามารถเขียนเปลี่ยน อดีต ปัจจุบัน อนาคตของโลกนี้ทั้งหมด และเขาเข้าใจว่าถ้าเขาผ่านประตูนี้ไป อาจไม่มีวันกลับมาได้อีก เพราะเส้นแห่งมิติไม่เหมือนหน้ากระดาษ มันไม่ให้ลบ แต่เป็นเพียงการเลือก เขาหันมองไอริส เธอมองเขาด้วยสายตาที่กลัว แต่ไม่อ้อนวอน เพราะเธอเชื่อในคำพูดของเขาเสมอ ภาคีถามเบาๆ ถ้าฉันข้ามไป เธอจะรอฉันไหม ไอริสยิ้มอย่างเศร้า ข้าจะรอ แม้เส้นที่เจ้าวาด วันหนึ่งจะลบข้าไป ความรู้สึกพุ่งปะทะหัวใจในเวลาเดียวกัน สุดท้ายภาคีหลับตาแน่น เขาวาดเส้นสุดท้ายลงบนประตูนั้น เส้นที่ไม่ได้พาเขากลับไป แต่พาเธอกลับไปแทน แสงสว่างจ้า แรงดูดหายไปในพริบตา และเมื่อไอริสลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอกำลังยืนอยู่ท่ามกลางเสียงแตรรถ ฟ้าไม่มีกรอบ ไม่มีหมึก ไม่มีเวทมนต์ มีแค่เมืองใหญ่ แสงไฟ และเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ยื่นมือให้เธออีกครั้ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของฉัน ไอริส